ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันชื่อว่าจังไดก่อนนอ
ชื่อว่าอ้ำค่ะ
อ่าน้องอ่ำเนาะครับเนาะ
จ้า
น้องอ่ำเฮาอยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านโนนสว่างค่ะ
โนนสว่าง ขึ้นตำบลหยังครับ
ตำบลวังม่วง
ตำบลวังม่วง
อำเภอ
อำเภอ
เปื่อยน้อย
เปื่อยน้อยครับจังหวัดขอนแก่นเนาะ
จ้า
อ่าเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
ศูนย์ห้าหกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหกหนึ่ง
จ้า
อ่าน้องอ่ำอ่ำพัชราภาเฮ้ยที่ไหน <laughs> อ่ำอ่ำพัชราพรเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เออพัชราพรโอ้งัวคือมาสีมันคือโพดคือโพดแต่ละเฮ้ยสีงัวนี่แม่ป๊าดตัวได้ลูกตัวแล้วครับนี่
ขอบพัชรพรค่ะ ลูกที่สองในท้องนี่แหละค่ะ
ลูกที่สองในทองเปิดไลฟ์ไปไหนครับตัวนี้
เปิดอยู่ที่แปดสิบห้าเด้อค่ะตัวเนี้ย
ตัวนี้แปดหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ
จ้า
แปดหมื่นห้าพันทองก็พอได้เนาะครับขอเบิ้งแน่
ท้องซุปเปอร์เอ็กซ์เด้อค่ะ
โอ้โถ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 ใส่พอบักเด็ดขาดขนาดตัวนี้ ใส่เดี๋ยวนี้ใส่พอเบอร์หนึ่งของของเมืองไทยนะครับเป็นงัว อ่าให้ถือว่าเป็นงัว เดี๋ยวนี้นี่ขึ้น อยู่ในชาตินี่ก็คือเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับตัวนี้นะครับนี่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  อ่า โอ้ยซุปเปอร์เอกนะครับสี่เดือนนะครับเนาะ
สี่เดือนค่ะ
สี่เดือนครับสี่เดือนสี่เดือน นี่เฮ้าตรวจท้องไหมครับ ตัวนี้ได้ตรวจท้องบ่
บ่ทันได้ตรวจท้อง
แต่ว่าตรวจก็ได้เนาะแต่ว่ารับประกันท้องบ่นี่
แม่นค่ะ รับประกันค่ะ
อ่ารับประกันท้องรับประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
จ้า
อ๋อบ่มีเปลวเลยตัวนี้เนาะ
สีดีค่ะ
โอ้สีใหม่ๆเลยวะความสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าเนาะครับเนาะ
สี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าลำยาวลำยาวตัวนี้ลำยาว งาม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 โอ้ราคานี่ต่อรองได้บ่เนาะครับ
ก็ได้ อยู่ค่ะ
ได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะได้
ได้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 ต้องได้ตัวตัวบ่ได้แต่อันแม่ยังก็ไอ้ของอยู่ในห้างกับเซเว่นพุ่นเด้
ของในเซเว่นเด้อค่ะ
<laughs> โอ้สีแม่พี่น้องครับโอ้ตัว แปดหมื่นห้าเอาพี่น้องครับ ผู้ใดมักผู้ใดสนใจก็จังโทรมาสอบถามรายละเอียดเชิงลึกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นประกันตำหนิให้นะครับก็คือเบื้องภายนอกแล้วนะครับหนาบ่แดนหางบ่ดอกหูบ่สอยนะครับนี่ดูขางบ่สุดนะครับขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ
บ่ค่ะ รับประกันตำหนิ
อ่า ครับครับครับเอา ไปเบิ่งอีกตัวต่อไปบ้านเฮา
ตัวนี้ค่ะที่เจ็ด
เอามาเบิ่งตัวต่อไปบ้านี่ตัวนี้บ้าเนาะ โอ้ ตัวนี้เป็นสีอยากออกมุมหมักตาลเนาะครับเนาะ ออกมุมหมักตาล ตัวนี้เปิดไว้ร้านไปไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ห้าสิบเจ็ดค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ดพันนาะครับเนาะ
แมนค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ดพันอ่าทองจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องห้าเดือนค่ะใบหลอดครบค่ะ
ห้าเดือนแล้วนะครับเนาะ ครับตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวตัวนี้สิครับตัวทองแล้วเนาะ
ตัวท้องแล้วค่ะ
อ่าตัวนี้ตรวจเศร้าทองแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ตรวจทองแล้วนะครับ โอ้บ่มีตำหนิหยังหรอกตัวนี้เนาะ
จ้า
โอ้ยพี่น้องครับเบิ้งความสูงอยู่ประมาณร้อย
ร้อยสี่
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบบวกเนาะ
จ้า
อ่าคลิปหูดำจิ้มดำนะครับอ่าแข้งขาดีเป็นงวดสีหมักตาล พี่น้องครับ <laughs> ผมสิเอาไปฟังเด้อบานเด้อ แม่นเราเปิดถือคือเปิดผิดเนาะบานเนาะห้าหมื่นเจ็ดอีหลีตินี่
ห้าหมื่นเจ็ดเอาไปเลยค่ะห้าหมื่นเจ็ดเนี่ย
แม่พี่น้องครับเอา ผู้ท่านกับท่านตัวนี้ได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 ้รู้ตัวแล้วครับนี่
ตัวที่สองในท้องเนี่ย
ตัวที่สองในทองเนาะ เด็ดขาดเด็ดขาดเด็ดขาด สูงอยู่ร้อยสี่สิบพี่น้องครับ อืม อืมแต่ก็เริ่มเริ่มอ้วนนะครับเนาะอ้วนแล้วเนาะอ้วนแล้วอ้วนแล้ว โอ้ยพี่น้องครับเอา ราคานี่เด้อพี่น้องเด้อท่านกับท่านนะครับราคานี่สูงร้อยสี่สิบนะครับ อ่างวดทองหาเดือนแล้วนะครับทองครับอ่าพอได้กันครับ
บี บี
โอ้ทองครับนี่นี่พี่น้องครับอันดามันเด้อพี่น้องเด้อของโชคนิรมิตเด้อครับเด้อโชคนิรมิตฟาร์ม นี่ครับใบหลอดครบพี่น้องครับ หาเดือนพี่น้องเอา แม่ โอ้ตัวนี้ ผู้ใดหางัวเลี้ยงอยู่เด้อครับเด้อ บ่ผิดหวังนะครับสำหรับงัวสองตัวนี้นะครับตัวนั้นสีเด็ดขาดนะครับตัวใหญ่ลำยาวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นงัวถือว่า เป็นงัวพ่อเลี้ยงพี่น้องครับเป็นงัวพ่อเลี้ยง ได้การได้การอ่าสำหรับผู้ใดที่ ไออยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับนี่นี่นี่ตัวนี้ผมแนะนำนะครับเบิ้งที่ให้เบิ้งรอบตัวงัวนะครับ โอ้ลายขาดลายขาด อ่าเบิ้งกกหางครับเบิ้งไทยนะครับ เบิ้งไทยเบิ้งกกหางนะครับนี่ นี่พี่น้องครับ อืม อ่า อ่างัวทองผมว่าราคานี้หายากเลยครับตอนนี้เด้อ งัวทองราคานี้หายากแล้วนะครับ กินหญ้าดีเนาะครับเนาะ งัวกินหญ้าดีเนาะ
กินบ่ต้องห่วงเลยค่ะเนี่ย
บ่ต้องห่วงเลยเนาะอุ้ยบริเวณเลี้ยงก็ได้ไล่กาดขนาดอันพันรถไถนี่ขายบ่นี่ พันรถไถขายบ่
โอ้ไปแต่ไถนาเด้อค่ะ
พี่ <laughs> ว่ามันขายฮอดพันรถไถซั่นดอกอยู่ในบริเวณนี้ว่ามันสิขายเบิดซั่นดอกแต่ว่าเฮาก็มีงัวสองตัวตัวนี้ครับเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ามีมีมีรูปลูกมีหยังมันให้เบิ่งบ่ครับ
มีค่ะมีลูกลูกมันมีให้เบิ่งค่ะ
มีอยู่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิขอเบิ่งรูป ลูกแต่ละตัวนะครับเนาะโอ้ยที่ผ่านมาเนาะ
จ้า
อืมเพื่อเพื่อเพื่อพี่น้องเฮาอยากเห็นลูกเห็นเต่ามันนะครับ วู้รายการรายการตัวนี้ ราคานี่ผมว่า อ่าพี่น้องผู้หางัวเลี้ยงนี่ท่านกับท่านเด้อพี่น้องเด้อ บ่ค่อยมีนะครับบ่ค่อยมีราคานี้นะครับห้าหมื่นเจ็ดพันพี่น้องครับ อ่าตัวนั้นแปดหมื่นเท่าไหร่ก่อน
แปดหมื่นห้าพัน
อ่าตัวนั้นแปดหมื่นห้าพันเอาพี่น้องผู้ใดมักผู้ใดสนจิตสนใจก็จังโทรมาสอบถามกับเจ้าของงัวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อน้องอ่ำพัชราพรพี่น้องครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ